สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนนะคะเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับสมการนะคะ ลักษณะของสมการนะคะ ดูง่ายๆก็คือ จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะอยู่ในประโยค ประโยคนั้นจะต้องเป็นประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะหมายความว่า มันจะไม่เป็นประโยคภาษาเช่นพี่มีเงินมากกว่าน้อง25บาทอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอันนั้นเรียกว่าประโยคภาษาถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็ยกตัวอย่างเช่น5บวก2เท่ากับ10อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นลักษณะของประโยคสัญลักษณ์นะคะซึ่งสามารถเขียนได้ด้วยตัวเลข ลักษณะแบบนี้นะคะ สมการนั้นจะต้องมีสิ่งที่นักเรียน เป็นข้อสังเกตนะคะก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น2บวก5เท่ากับ7นะคะหรือ x บวก2เท่ากับ9จะเห็นว่ามีเครื่องหมายเท่ากับส่วนเรื่องของความ ถูกต้องเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จตรงนี้เราจะไม่พิจารณานะคะไม่เกี่ยวกันเลย ถามว่ามันเป็น สมการหรือไม่ถือว่าทั้งสองประโยคนี้เป็นสมการนะคะแค่นั้นเอง ทีนี้ลองมาดูต่อไป2บวก5เท่ากับ7เป็นสมการแล้วก็เป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราถือว่าเป็นสมการที่เป็นจริง ต่อไป2บวก5เท่ากับ8เป็นสมการนะคะสังเกตดูว่าถ้าถามว่าเป็นสมการหรือไม่ตอบว่าเป็นสมการนะคะแต่เป็นสมการที่เป็นเท็จ ต่อไป2บวก5น้อยกว่า8อันนี้ไม่เป็นสมการเนื่องจากไม่มี ใน ประโยคเนี้ยไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะ แต่ ในกรณีลักษณะแบบนี้ เราเรียกมันว่าอสมการนะคะ ต่อไป จุดมุ่งหมายของการแก้สมการก็คือ ในสมการนั้นถ้ามันมีตัวแปรนะคะก็คือเพื่อเราต้องการหาค่าของตัวแปรนั่นเอง นะคะตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่สามารถจะระบุค่าที่มันแน่ชัดได้ลงไป ปกติแล้วในตัวแปรนะคะที่นิยมใช้เราก็จะใช้อักษรภาษาอังกฤษแทนแต่ว่าถ้าในระดับประถมจะเห็นว่าอาจจะเป็นอักษรภาษาไทยหรือเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะในประถมเนาะ เช่นเขาบอกว่า จงหาค่า x จากสมการ x บวก 10 เท่ากับ 15 อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็จะไปใช้วิธีการแก้สมการหรือว่าการหาค่าของตัวแปรนั่นเอง ต่อไปหลักการแก้สมการนะคะ หลักการแก้สมการเราก็จะมี หลายข้อด้วยกัน ข้อ 1 แก้ด้วยสมบัติการบวกนะคะ ก็คือบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง ยกตัวอย่างเช่นเรามี 5 เท่ากับ 5 อยู่แล้ว นั่นเองเนาะ 5 เท่ากับ 5 ทำไมเอ่ย วิธีการก็คือเราหาจำนวนอะไรสักจำนวนหนึ่งไปบวกเข้าทั้งสองข้าง ในลักษณะตามตัวอย่างนี้จะเป็นการบวกเข้าด้านขวามือ นะคะ บวกเข้าด้านขวามือของเลข 5 เห็นไหมเลข 5 เดิมมันมีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้บรรทัดนี้เราเอาบวก 2 ใส่เข้าไปทางขวามือของมัน นะคะ เวลาใส่ก็ต้องใส่ข้างเดียวกันด้วยนะ ใครที่เคยทำมาก่อนหน้านั้น ถ้าเป็นการบวกนักเรียนอาจจะไม่พลาด นะคะ มันจะไม่ค่อยมีความ อะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าในกรณีที่เป็นการลบ ในเรื่องของการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันนี้เราจะรวมทั้งการลบเข้าไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรามี 5 เท่ากับ 5 อยู่ก่อนแล้ว ทีนี้ครูใส่เข้าไปก็คือ 5 บวกด้วยลบ 2 ก็จะเท่ากับ 5 บวกด้วยลบ 2 เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือถามว่า เอ๊ะ ครูก็เขียนบวกนี่นะ แล้วทำไมครูพูดถึงลบ เพราะว่า 5 บวกลบ 2 มันจะมีค่าเท่ากับ 5 ลบ 2 ถูกไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน 5 ลบ 2 ขอโทษ 5 ลบ 2 นะคะ 5 ลบ 2 มีค่าเท่ากับ 5 ลบ 2 เนาะ ทีนี้เมื่อตะกี้ครูบอกว่า ในกรณีที่มันเป็นการบวกมันมักจะไม่พลาด แต่ถ้ามันเป็นการลบ แล้วนักเรียนใส่เข้าไปคนละข้าง เช่น ข้างนี้นักเรียนบอกว่า5ลบ2แต่ในขณะที่อีกข้างหนึ่งนักเรียนเอาเป็น2แล้วก็ลบ5จะเห็นว่าตรงเนี้ย มันจะไม่เท่ากันแล้วนะคะจากเดิมที่5เท่ากับ5เนี่ยเพียงแต่ว่าเราใส่อันเนี้ยใส่เข้าไปด้านขวามือแต่อีกข้างหนึ่งใส่เข้าไปด้านซ้ายมือในเรื่องของการลบก็จะทำให้นักเรียนผิดพลาดได้นะคะเพราะนั้นทางที่ดีใส่เข้าไปในข้างเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายบวกลบหรือคูณหรือหารก็ตามนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดเนาะ ต่อไปนะคะ ก็คือสมบัติการลบด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้าง เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ การบวกกับการลบจริงๆมาจากสมบัติเดียวกันก็คือสมบัติการบวก แต่ว่าการลบในที่นี้ก็คือบวกด้วยจำนวนลบนั่นเอง ขอข้ามไปเลยนะคะ ไปที่สมบัติการคูณและการหาร การคูณกับการหารจริงๆก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละนะคะ มันแตกมาจากสมบัติการคูณนั่นเอง การหารก็คือการคูณด้วยเศษส่วนนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างกันละกัน จาก 5 เท่ากับ 5 เนาะ จาก 5 เท่ากับ 5 แล้วตัวเนี้ยเราใช้สมบัติการลบก็จะได้เป็น5ลบ2เท่ากับ5ลบ2ต่อไป5คูณ2ก็มีค่าเท่ากับ10ถูกไหม อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ10ในกรณีที่ใส่เข้าไปด้วยในจำนวนเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็5หาร2ก็จะเท่ากับ5หาร2เนาะ หลักการตรงนี้นะคะ เราจะใช้คำรวมๆว่าหลักการแก้สมการนะคะ ทีนี้มันก็จะมีความยากอยู่ตรงที่ เอ๊ะ เมื่อไหร่ฉันจะต้องบวก เมื่อไหร่ฉันควรจะลบ เมื่อไหร่ฉันควรจะคูณ เมื่อไหร่ฉันควรจะหาร แล้วก็อันไหนควรจะก่อนหลัง อันนั้นน่ะนักเรียนจะต้องมีหลักการคำนวณมาก่อนนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้าที่เราจะไปแก้สมการ หลักการคำนวณเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือในถ้าอะไรดีอะ ถ้ามันมีเครื่องหมายบวกคูณลบ หารหารหาร บวกคูณลบ แล้วก็หารนะคะ ในที่นี้ถ้าอยู่ในประโยคเดียวกันแล้วมันไม่มีเครื่องหมายวงเล็บเลย ให้นักเรียนเลือกการคูณกับการหารก่อน กระทำการคูณกับการหารก่อน แล้วจึงตามด้วยเครื่องหมายบวกแล้วก็ลบ อันนี้เป็นเรื่องของลำดับการคำนวณนะคะ แต่ถ้าเป็นการแก้สมการ เราจะกระทำย้อนกลับ เราจะกระทำย้อนกลับนะคะ นั่นก็หมายความว่ามีเครื่องหมายบวก มีเครื่องหมายคูณ มีเครื่องหมายลบ มีเครื่องหมายหารอยู่ในประโยคนั้น การที่นักเรียนจะต้องแกะหรือแก้ นักเรียนก็ต้องแกะไอ้เครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกออกไปก่อน แล้วจึงตามด้วยเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหาร อันนี้คือเรื่องของการแก้สมการนะคะ พูดง่ายๆเหมือนกันกับเรามีเรื่องของการคำนวณเนี่ยนะ หลักการคำนวณจะเป็นการห่อของขวัญนะนักเรียน การห่อของขวัญ เดิมนักเรียนมีของขวัญอยู่แล้ว1ชิ้น ต่อไปเราห่อหลายๆชั้น ก็จากข้างในออกข้างนอกถูกไหม แต่ว่าการแก้สมการก็จะคล้ายๆกันกับการแกะกล่องของขวัญ เราก็ต้องแกะชิ้นนอกออกก่อน แล้วก็ตามด้วยชิ้นใน แล้วถึงจะได้ชิ้นในสุดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักการคำนวณกับหลักการแก้สมการมันเป็นหลักการที่ตรงข้ามกัน ย้อนวิธีนะคะ ต่อไป ทีนี้วิธีการแก้เราก็จะมีหลักการอยู่ว่าเครื่องหมายบวกต้องตรงข้ามกันกับเครื่องหมายลบ และในขณะเดียวกันเครื่องหมายคูณก็จะตรงข้ามกับเครื่องหมายหารนะคะ ไอ้ตรงข้ามนี้เอามาไว้ทำอะไร ก็คือในกรณีที่ในประโยคของนักเรียนมีการบวก นักเรียนก็ต้องแก้ด้วยการลบ ถ้ามีการคูณก็ต้องแก้ด้วยการหาร ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเรามีการหารเราก็ต้องแก้ด้วยการคูณ ถ้ามีการลบเราก็ต้องแก้ด้วยการบวกนั่นเอง เรามาดูที่ตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 บอกว่า x บวก 5 เท่ากับ 15 x บวก 5 เท่ากับ 15 สิ่งที่เราต้องการหาค่าก็คือค่า x นะคะ มันเป็นการบวก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแก้ด้วยการลบ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่การลบเข้าไปทั้งสองข้าง เห็นไหมเอ่ย ใส่การลบเข้าไปทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูว่าบวก 5 ลบ 5 เท่ากับ 0 หายไป x บวก 0 เราก็จะเขียนแค่ตัว x ตัวเดียว เราไม่เขียน 0 ด้วยนะคะ 15 ลบ 5 ได้เท่าไหร่ ได้ 10 เราก็ได้คำตอบว่า x เท่ากับ 10 อาจจะเช็คคำตอบนิดนึงค่ะ 10 10 นี่มายังไง 10 มาจากค่าของ x เอาไปแทนที่ในโจทย์นี้เลยนะคะ 10 บวก 5 เท่ากับ 15 จริงไหม โอเคจริง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของเราคือ x เท่ากับ 10 นั่นเอง ไปต่อที่ตัวอย่างข้อที่ 2 เลยนะคะ x ลบ 5 เท่ากับ 15 x ลบ 5 เท่ากับ 15 จะเห็นว่ามันเป็นการลบ อะไรเนาะที่ตรงข้ามกับการลบ การบวกนั่นเองนะคะ นั้นใส่บวก 5 เข้าไปทั้งสองข้าง สังเกตดูเวลาใส่ด้านขวามือก็ใส่ขวามือทั้งคู่นะคะ เป็นไปได้ก็ใส่ที่ขวามือเนี่ยแหละ นักเรียนไม่ต้องไปซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ ทำงานทำอะไรให้มันเป็นระบบระเบียบเนาะ แล้วมันจะเป็นผลดีกับตัวเราเองนะคะ ลบ 5 บวก 5 หายไป เพราะฉะนั้น 15 บวก 5 ได้ 20 ตรวจสอบคำตอบอีกครั้งหนึ่ง เอา 20 ของเรากลับไปที่ค่า x ไปอยู่ที่ตำแหน่งของตัว x นี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น 20 ลบ 5 เนาะ 20 ลบ 5 เท่ากับ 15 จริงไหม โอเคจริง นั่นก็แสดงว่า x บวก เอ้ย x เท่ากับ 20 เป็นคำตอบของเรา ข้อ 3 นะคะ ตัวอย่างข้อ 3 เป็นเรื่องของการคูณ x คูณ 5 5 คูณ x 5 คูณ x เท่ากับ 30 อันนี้คือการคูณนะคะ การวางติดกันหมายถึงการคูณ สัญลักษณ์การคูณสามารถเขียนได้ แบบที่ 1 ใช้จุด แบบที่ 2 ใช้วงเล็บ และแบบที่ 3 ก็คือวางติดกันไปเลยนะคะ ปกติเดิมนักเรียนใช้เครื่องหมายกากบาท ซึ่งมันจะซ้ำซ้อนกับตัว x ทำให้เกิดความสับสน เพราะนั้นอยู่ระดับนี้มัธยมแล้วนักเรียนพยายามเรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์การคูณนะคะ ปกติแล้วถ้าการวางติดกันเราก็จะใช้กับตัวแปรเนาะกับตัวเลขเราจะไม่ใช้นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขนักเรียนก็จะไปใช้อย่างเช่น2คูณ3อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้จุดแทนหรือไม่ก็ใช้วงเล็บแทนเราจะไม่เขียนติดกันเนาะเพราะว่าความหมายมันก็จะเปลี่ยนอีกนะคะอ่ะ5คูณ x เท่ากับ 30 ในที่นี้มันเป็นการคูณ การคูณตรงข้ามกับอะไรคะ ตรงข้ามกับการหาร เพราะนั้นเราก็เอาสิ่งที่เราอยากจะกำจัดใส่เข้าไป เอาหารเข้าไปทั้งสองข้างนะก็จะได้ว่า x เท่ากับ 6 แทนค่าเข้าไปค่ะ เอา 6 ไปแทนที่ x เลย5คูณ6ได้เท่าไหร่ได้ 30 โอเคคำตอบของเรา x ก็เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ ไปที่ข้อ 4 กันต่อเลยค่ะ ในที่นี้บอกว่าเป็นเรื่องของการหารนะคะ x หารด้วย 5 เท่ากับ 30 เอ๊ะการหารตรงข้ามกับอะไรคะ การคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นใส่การคูณเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ตัดตัดก็จะได้ค่า x ออกมา x เท่ากับ 150 ลองเอา 150 ไปแทนที่สิ 150 หารด้วย 5 โอเค เท่ากับ 30 ค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าคำตอบของ x คือ 150 นะคะ 150 เป็นคำตอบของสมการนั่นเอง ตัวอย่างที่ 5 นะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าบวกลบคูณหารของเราครบแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างในกรณีที่มันมีการกระทำมากกว่า 1 ดูบ้างนะ 2x บวก 1 เท่ากับ 15 2x บวก 1 เท่ากับ 15 เมื่อตะกี้ครูบอกว่าก่อนหน้านี้เนาะบอกว่าเรื่องของลำดับการคำนวณนะคะ เรื่องของลำดับการคำนวณ ถ้ามีคูณ มีบวกให้ทำอะไรก่อนนะ ให้คูณก่อนแล้วค่อยบวก ถูกไหมคะลำดับการคำนวณนะ แต่ถ้าเป็นการแก้สมการ มันเป็นลักษณะที่เราแกะกล่องของขวัญ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับ เอาการบวกกำจัดก่อน แล้วค่อยไปกำจัดที่การคูณต่อเป็นลำดับต่อไปนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะกำจัดบวก1ก่อนเนาะกำจัดบวก1ตรงข้ามกับบวกก็คือลบเพราะนั้นก็ใส่ลบ1เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเหลือว่า 2x เท่ากับ 14 14 มาจากไหน มาจาก 15 ลบ1นั่นเอง อันนี้เป็นการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นกำจัดการคูณก็ด้วยการหารด้วย 2 เข้าไป หารด้วยสิ่งที่เราอยากจะกำจัดนั่นแหละ ไม่ได้ตัดกันไปแค่นั้นเองนะคะ 14 หารด้วย 2 เท่ากับ 7 โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับ 7 ลองเอา 7 เข้าไปใส่ในโจทย์ของเราดู เอา 7 ไปวางไว้ตรงนี้ 2 คูณ 7 อันนี้เป็นลำดับการคำนวณแล้ว เพราะนั้นต้องคูณก่อน 2 คูณ 7 ได้ 14 14 บวกอีก 1 ได้ 15 โอเค เป็นคำตอบของเรา เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้มา โอเคเนาะ ถ้าฟังไม่ทันนักเรียนย้อนกลับไปฟังหลายๆรอบดูนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 6 ค่ะ 2x ลบ 1 เท่ากับ 15 นะคะ 2x ลบ 1 เท่ากับ 15 ก็มีการคูณกับการลบ เพราะฉะนั้นเวลาแก้สมการนักเรียนต้องกำจัดการลบก่อนเนาะแล้วค่อยไปกำจัดการคูณกำจัดการลบด้วยการใส่บวกเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ 15 บวก 1 ได้ 16 กำจัด 2 ซึ่งเป็นการคูณด้วยการหารเข้าไป ก็จะได้ว่า x เท่ากับ 8 นะคะ ตรวจเช็คคำตอบเอา 8 เข้าไปใส่ 8 คูณ 2 ได้ 16 16 ลบ 1 ได้ 15 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ 8 เวลานักเรียนตอบอย่าลืมนะคะ กลับไปย้อนดูที่ค่าของตัวแปร ไม่ใช่ไปดูเอาคำตอบไอตัวที่นักเรียนตรวจคำตอบนะ เดี๋ยวจะพลาดเอา ตัวอย่างที่ 7 นะคะ ในที่นี้เป็นตัวอย่างที่มีวงเล็บด้วยเนาะ ลักษณะของตัวอย่างที่มีวงเล็บ 2 คูณ x บวก 1 อันนี้มีวงเล็บ ก็แสดงว่า 2 มันต้องคูณกับ x บวก 1 ในที่นี้ทั้งก้อนเลย 2 คูณกับ x บวก 1 ลักษณะแบบนี้นักเรียนจะต้องกำจัดการคูณก่อน เพราะว่าถ้าปกติในเรื่องของลำดับการคำนวณนะนักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อนถูกไหม ถ้าเป็นลำดับการคำนวณที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆ ถ้ามีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นลำดับการคำนวณนะคะ แต่ในการแก้สมการในเมื่อไอ้นี่ทำก่อนใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้สมการนักเรียนก็ต้องกำจัดมันทีหลัง เพราะนั้นไอ้ตัวกำจัดก่อนนั่นก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเองกำจัด 2 ด้วยการหารนะคะ เพราะว่า 2 มันคูณอยู่กับวงเล็บถูกไหม ก็ต้องเอา 2 มาหารทั้งสองข้าง เราก็จะได้ว่า x บวก 1 เท่ากับ 8 นะคะกำจัดบวก 1 ด้วยการลบ ก็จะได้เป็น x ลบ 8 เท่ากับ 7 เอา 7 เข้าไปใส่ไว้ในนี้ เวลาตรวจคำตอบนักเรียนคิดตามลำดับการคำนวณนะคะ7บวก1ได้ 8 8คูณ2ได้ 16 โอเค ถูกต้อง สรุปคำตอบ x เท่ากับ 7 เนาะ มีต่ออีกนิดนึงนะคะ ในที่นี้เป็นโจทย์ของการหารสังเกตดูการหาร นักเรียนต้องดูความยาวของเครื่องหมายหารด้วยนะคะ ว่ามันครอบคลุมถึงไหน ตอนนี้มันตั้งแต่ตัว x ไปจนถึงเลข 1 ความยาวของมันมีความหมายด้วยนะคะ บางทีถ้าเป็นแบบนี้ x ส่วน2บวก1อันนี้หมายความว่า 2 หารเฉพาะตัว x นะไม่ได้ไปหาร 1 ด้วย แต่ตามตัวอย่างในที่นี้ 2 มันหารทั้ง x บวก 1 ดังนั้นเวลานักเรียนกำจัดนะคะ นักเรียนต้องกำจัด 2 ตัวนี้ก่อน 2 มันหารอยู่ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องกำจัดด้วยวิธีการคูณนะคะ คูณเข้าไปทั้งสองข้าง ตัดเลยก็จะได้ x บวก1เท่ากับ 32 32 มาจากไหน มาจาก 16 คูณ 2 นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราเหลือ x บวก 1 เพราะนั้นกำจัดบวก 1 ออกด้วยการใส่ลบ 1 เข้าไปทั้งสองข้าง 32 ลบ 1 เท่ากับอะไรเอ่ย โอเค 32 ลบ 1 ก็เท่ากับ 31 เนาะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ 31 นะคะ โอ้โหลืมนะ x เท่ากับ 31 ยังไม่จบ โอเคนะคะ x เท่ากับ 31เหลือตรวจคำตอบนิดนึง31 ใส่เข้าไป31 บวก 1 ส่วนด้วย 2 นะคะ เวลาคิดตรวจคำตอบเราจะทำตามลำดับการคำนวณ ตรงนี้จะต้องเอา 31 ไปบวก 1 ก่อนนะคะ 31 บวก 1 ได้ 32 32 หารด้วย 2 เท่ากับ 16 โอเค เป็นจริง เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 31 ถูกต้องนะคะในที่นี้มีแบบฝึกหัดเอาไว้ฝึกฝนในเรื่องของการแก้สมการนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน นักเรียนลองเอาไปทำดูแล้วก็ใครสงสัยว่าตัวเองทำถูกหรือไม่ถูกนะคะ นักเรียนสามารถก็หาครูได้เนาะทักทายครูหน่อยนึงแล้วก็ครูคะหนูขอส่งคำตอบหน่อยค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะ บอกล่วงหน้าไว้เลยว่าไม่มีคะแนนเพราะว่าเป็นเรื่องของการทบทวนนั่นเองนะคะ เป็นการทบทวนแค่นั้นเอง ทบทวนอันนี้เป็นความรู้ ถ้านักเรียนสังเกตดูตั้งแต่ต้นคลิป มันจะเป็นความรู้ระดับประถมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราไปทบทวนว่าความรู้ของเราโอเคแน่นหรือยังที่เราจะไปต่อใน อะไรนะ เรื่องของระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ อันนี้ตัวแปรเดียวใช่ไหมอ่ะ เท่าที่ผ่านมานี่ตัวแปรเดียวอยู่นะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราฝากกันไว้แค่นี้ก่อน หวังว่า 5 ข้อนักเรียนคงจะคิดภายใน เอ๊ะ กี่นาทีดีเนาะ กี่นาที 8 นาทีพอ ให้เวลา 8 นาทีลองไปจัดการกับ 5 ข้อนี้ดูแล้วก็ส่งคำตอบมาทักทายครูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ